แล้วนะฉันไม่อยากเจอเธอแบบหลบๆซ่อนๆอีกแล้ว
ปิดทำไมอ่ะ
ไปไปเที่ยวศรีราชากัน
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวที่เกียจนั่งรถเก่าๆของป๊าป๊าแล้วอ่ะหนูก็เบื่อรถของป๊าป๊า
อยากได้คันใหม่แน่นะอยากได้คันใหม่แน่นะ อยากได้คันใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้
ไม่แย่งอ่ะไม่เชื่อ มันจะมีได้ไงอ่ะ
สามพ่อลูกเขาท้าทายกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไปลุก
รถใหม่ป๊าป๊าเท่จังเลยอ่ะ
ไปเอารถใหม่มาจากไหน
ต้องขอขอบคุณ isuzu นะที่เขาให้ยืมรถสำหรับครอบครัว isuzu mu-x ให้เราขับรถไปเที่ยวกัน
อ่าต้องขอบคุณ isuzu มาณที่นี้ด้วยนะคะขอกราบงามๆเลยค่ะ
ทีนี้จะไปได้ยังอ่ะ
ไปได้แล้วหนูอยากนั่งรถใหม่แล้วตื่นเต้นปุดๆเลย
อ่างั้นให้เวลาไปจัดกระเป๋านะเดี๋ยวป๊าป๊าจะเปิดรถรอ
เสร็จแล้วค่ะ
อ้า ทำไมมันเร็วขนาดนี้แล้วทำไมมันเยอะขนาดนี้
อ่ะก็หม่าม้าต้องถ่ายรูปเยอะหม่าม้าก็ต้องมีหมวกไว้ถ่ายรูปเยอะแยะมีหมอนไว้ให้ลูกนอนบนรถมีขนมให้ลูกกินมีกระติกไว้ใส่น้ำแข็งไง
เออพอละพอละพูดเยอะพูดเยอะ
ป๊าเอากุญแจรีโมทมาเปิดรถสิ
โอ้ยไม่จำเป็นหรอกรุ่นนี้นะถ้าเกิดว่ากุญแจเนี่ยอยู่ใกล้กับรถนะเราสามารถกดเปิดได้เลยนี่ อ่าเดี๋ยวป๊าต้องพับที่นั่งเก็บก่อนนะ อ่าเดี๋ยวนะต่อไปใหญ่เก็บก่อน โอ้ยหนักหนักหนัก
อย่าว่าอย่าว่า
นี่เขา มี ที่ใส่ของข้างหลังด้วยนะ
โอ้ร้อนจังเลยอ่ะรถญี่ปุ่น
นี่ นี่
เออไม่เคยเห็นเลยมามาใส่รองเท้า
ใช่อาใส่รองเท้าเลยละกันอ๋อโอ้โหดูสิ
มามาเป็นรองเท้าสำรองมา สบายสบาย
อ่ะ อันนี้รูอะไรอะป๊าป๊า
อ๋อนี้เหรอมันเป็นรูไว้สำหรับเสียบแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่มือถือก็ได้อะไรอย่างงี้เออเย้ เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ ใส่เรียบร้อย ไปพร้อมเดินทางเด็กๆหัวค่ะระวังหัวค่ะ ไปขึ้นรถเลย
ขึ้นรถเลยค่ะ
โอ้โห นั่งสบายจังเลย
ดีไหมคะ
ดี
อ่า แล้วพร้อมเดินทางยังเอ่ย
พร้อมแล้วเย้
เป็นไงครับหม่าม้า
รถติดค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเขาเขียวแล้วนะคะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะแต่ว่า
เป็นไงคะ เออ
คือเพิ่งเคยเจอครั้งแรกที่สวนสัตว์รถติดค่ะ
ไหนคะโอ้ติดยาวค่ะเออ
ยาวมากเลยค่ะวันนี้เราจะใช้เวลาเที่ยวกี่ชั่วโมงดีคะ
เออ เพราะว่าอะไรดีคะเนี่ย
เพราะว่าจริงๆวันนี้มันเป็นวันเขาเรียกไงวันเชงเม้ง
วันเชงเม้งค่ะเออ
คนเขามาเชงเม้งกันวันเนี้ยอาทิตย์เนี้ยเยอะ
อ๋อ
โอ้นั่นแหละ อ่ะเริ่มเริ่มคล่องตัวแล้วนะคะเดี๋ยวลองดูซิวันนี้เราจะใช้เวลาเที่ยวแค่ไหน
โอเคค่ะ
คงต้องยืดยาวมากแน่ๆเลย
เขาหนีรถติดจากกรุงเทพมาติดที่เขาเขียวค่ะ
เปิดไม่ดี เปิดไม่ดี
ไปเร็วไป
เปิดไม่ดี
อ่าหลังจากเผชิญรถติดที่เขาเขียวแล้ว <laughs> ตอนนี้
เราก็มาแวะ
เรา ขับมาจริงๆอ่ะเราไม่รู้นะว่าอะไรก็มันมันมางงๆมึนๆอ๋อรถรถเยอะไง
ไม่ มันไม่ใช่ทางปกติที่เคยวิ่งใช่ค่ะ เขาก็มีการปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางนิดหน่อยนะ
เออ นะครับดังนั้นเราเราเจออะไรเราก็แวะอันนั้นก่อน <laughs> ดังนั้นเราตรงนี้เราอยู่หน้า
Wildlife Wonderland ค่ะ
Wildlife Wonderland นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้ตัวใหญ่จริงด้วยไงนั่นไง
ใช่
นั่นไง
ใช่ไหมกาย
อ่าตอนนี้เราอยู่หน้ากรงของ
มีโค
ตู้
อาตู้เหรอเออใช้คำว่าตู้ดีกว่าเนอะเออดูจะน่ารักกว่าหมีโคอาล่าค่ะ
ล่า โคล่า
ใช่
ดูสิ
วันวันมันไม่ทำอะไรเลยนะมันกินแต่
เอื้อเอื้ออยู่
ใบยูคาลิปตัส
มันไม่รัดคอ
อ๋อเหรอโอเค นี่นะโอ้เนี่ยนี่ก็รัดคออยู่แล้วโอ้เดิน
หนีแล้ว แม่หนีแล้วเอาลูกก็จะเกาะ <laughs> ดูลูกดิ
เออเออน่ารักดีนะ
เอาลูกเกาะพ่อ
ลูกก่อนแม่
ในที่สุดมาม่าก็ได้เจอกับโอ้ยอย่าห้ามทำร้ายร่างกายนี่เพื่อนเพื่อนอยู่นู่น
ไหน
นั่นน่ะแอบสาวอยู่ดูดูฮิปโปมันกระดิกหูใช่ไหมดูหมาม่ากระดิกหูจิ๊ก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  โอ้เจอเพื่อนนะหางหางสะบัดเลยหางสะบัดเลย
ปลามันไปแบบว่า
กระดิกหูดิ ฮะมา โอ้โห โอ้โห
เอ๊ะตรงไปว่ายแข่งกับมันเลย
เนี่ยนะโอ้มาแล้วมาแล้ว ครับจับเบาๆจับเบาจับตรงนี้ก็ได้เอออุ้ยขนนุ่มไหมครับ
ค่ะไม่อยู่ตรงกระโปรง
ฮะ แล้วซบไปได้
อุ้ยน่ารักอ่ะ เหมือนหนูปีนต้นไม้อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
นี่ไง
โยนให้ใส่หัวมันเลยนะ
เออให้มันกินดิ
โยนใส่หัวมันเลยนะโอ้พระเจ้า
เอาเอามาเลย เอออ่ะให้มือให้ให้ปากเลยเออเก่งมาก
นู่นไง
มามามาขึ้นมาจะไปดูโชว์ช้าง
เดี๋ยวโดนยันลงไป
อย่าตรงนี้ทำไมชอบทำร้ายร่างกาย
นี่ ให้ดูตรงนู้นเขาเตรียมตัวอาบน้ำเตรียมตัวลงสระ
ฮะ อ๋ออยู่นู่นค่ะอยู่นู่น
บนนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีบุตรหลานนะคะที่นำน้องขี่คอหรือนั่งบนระเบียงเองนะคะ ที่มีไม้เซลฟี่นะใช้ได้มีประโยชน์
โอ้โหสวยงามมากเลยครับ เห็นไหมไม่เห็นเลยครับ
คนเยอะมากเลยค่ะ
คนเยอะมากคือจริงๆอ่ะมันจะมีสองชั้นชั้นบนกับชั้นล่างซึ่งชั้นล่างอ่ะ
เป็นตู้กระจก
ก็เต็มไปแล้วไงเรามาช้าแต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสสลับสับเปลี่ยนนะไม่รู้ว่าจะได้ดูเปล่าแต่ว่าตอนนี้เราก็ดูตูดคนไปก่อนนะ ดูนะอ้าฮะ โอ้โห
ให้ดูนี่นี่มั่งนี่มั่ง
โอ้โหแย่งกันใหญ่เลย
โอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน
กายกายเอาไหมเจ๊เอาหน่อยไหม ฮะ
<laughs> ยื่นไปใกล้ๆยื่นไปใกล้ๆ
โอ้โห มาจับมือกับไว้ทีนะ ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อ่ะไม่ต้องแล้วพอแล้ว
อากาย ตัวหนึ่ง มาให้พูดให้ลุงดูมองด้วยมองมองกล้องด้วยมองกล้องยื่นยื่น
เฮ้ย
อ่ะยื่นมอง
เมื่อกี้มันกัดป๊าป๊าเหรอ ดูดิเดินเหมือนมาม้าตอนกินอิ่มเลย
เฮ้ยป๊าป๊า
มาแล้วมาแล้ว ดูดิกลับบ้านแล้วเหรออุ้ยอุ้ยเดี๋ยว กลับบ้านแล้วเหรอ เต็มเลย มาป้าถ่ายให้ ค่ะ ใหญ่เลยค่ะ
ไม่เดินไม่เดินไม่เดินให้ถ่ายรูปก่อน หันหัน เดินพรมแดง
เออ
นั่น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 
โอ้ยมันใส่ถุงด้วยอ่ะ
แรงก็ไม่ได้นะ
แต่วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากเลย
สนุกมากเลยแต่ร้อนไปนิดนึงนะใครจะมาสนุกแบบนี้เนี่ยก็มากันได้ที่
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะค่าเข้าถูกมากเลยค่ะ
ใช่ สนุกมากๆเลยวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย